สำหรับงานวันที่ 8 นี้นะคะ วันกาชาดโลกก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ทุกๆคนให้แบบว่า มาเยี่ยมชมก็ได้นะคะ หรือจะมาบริจาคโลหิต มาเล่นเกม มาซื้อเสื้อมาโอ้โหมาได้เยอะแยะเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันกาชาดโลกที่ทุกๆคนเนี่ยนะคะที่มีใจจะให้ บริจาคอวัยวะก็ได้ ตอนนี้ขาดแคลนเนี่ยแหละค่ะสามารถจะบริจาคได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ถ้าใครอยากจะเจอเพื่อนที่แบบว่าน่ารักน่ารักมีน้ำใจเป็นเพื่อนอาสา เป็นคนจิตอาสาเหมือนกันนะ ก็สามารถจะมาหาเพื่อนดีๆในนี้ได้ค่ะ เพราะว่าที่กาชาดเขามีโครงการที่จะทำให้เด็กที่มีจิตอาสาเนี่ยมาเป็น volunteer ซึ่งเดี๋ยวน้ำผึ้งจะต้องได้พบเด็กที่น่ารักน่ารักหลายๆคนแน่ๆเลย สำหรับภาพที่จะประมูลนะคะแหมเพิ่งเริ่มต้นค่ะ วันนี้ก็มาออเดิร์ฟกันให้น้ำลายหกกันนิดหน่อย <laughs> ไม่หรอกวันนี้ก็เอามาโชว์ให้เป็นบางส่วนนะคะ เพราะว่ากลับบ้านไปเนี่ยเดี๋ยวพึ่งก็จะต้องไปประดับตกแต่งให้มันหรูหรา อันนี้ขึ้นโครงเฉยๆนะเนี่ย แต่ก็โครงเป็นลักษณะของวง Peace สันติภาพ เครื่องหมายสันติภาพอะค่ะ เพราะว่านาทีนี้นะเราต้องสันติกันเอาไว้นะคะเนอะถ้าเราไม่รักกันแล้วมันอันตรายนะ ต้องรักกันเข้าไว้ดีกว่าค่ะ